สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฝนนะคะ ในช่องสวนอุ่นดินค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะมีไม้ด่างไว้สะสมนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ฝนจะพาเพื่อนๆมาดูไม้ด่างนะคะ ราคาหลักร้อยนะคะ ที่ตอนนี้ราคายังไม่แรงค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ รีบไปสอยกันมาเลยค่ะ ตัวแรกนะคะ ที่ฝนจะแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูกันนะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นต้นอิพิด่างขาวนะคะ ตอนนี้ถ้าเป็นฟอร์มประมาณ สอง ใบนะคะ สองถึงสาม ใบเนี่ยก็ราคาประมาณ แปดถึงเก้าร้อย นะคะ ก็ยังไม่แพงมาก ตัวนี้ก็ยังสามารถจับต้องกันได้ค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอิพิด่างเหลืองนะคะ อิพิด่างเหลืองเนี่ยตอนนี้ราคายังไม่แรงเลยนะคะ ตอนนี้ก็คืออย่างฟอร์มนี้นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นแบบนี้มีประมาณ สี่ ห้า หก ใบเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะคะ ก็ยังสามารถซื้อหากันได้ค่ะ ตัวนี้ยังไม่ราคายังไม่พุ่งนะ ถ้าใครยังไม่มีนะคะ ก็ลองไปหากันดูได้ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ที่ฝนจะนำมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ก็คือตัวนี้ตัวที่สองจะเป็นเงินไหลมาด่างขาวนะคะ ซึ่งเงินไหลมาด่างขาวเนี่ย ตอนนี้นะคะก็ราคาอยู่ที่ใบละนะคะ ประมาณ สี่ห้าร้อย เนาะ ก็ถ้าลายด่างสวยๆเลยนะคะ ก็จะอยู่ที่ใบละเป็นพันก็มีค่ะ แต่ว่าราคาหลักร้อยนะคะ ก็ยังมีอยู่ค่ะ สำหรับวิธีการเลือกเงินไหลมาด่างขาวนะคะ ฝนอยากจะแนะนำว่าให้เพื่อนๆเลือกใบที่เขามีด่างขาวน้อยๆนะคะ ควรจะเลือกใบที่เป็นด่างกระจายแบบใบนี้นะคะ จะดีมาก ตัวนี้ก็ราคายังไม่แพงนะคะ เพราะว่าแต่ว่าก็เริ่มแล้วนะ เงินไหลมาด่างขาวเริ่มแล้วนะคะ เริ่มที่จะราคาสูงแล้ว เพราะว่าเงินไหลมาด่างเหลืองค่ะ ตัวเงินไหลมาด่างเหลืองเนี่ยราคาเขาสูงทะลุดาวอังคารไปแล้วนะคะ ก็เลยทำให้ มีหลายๆคนเนี่ยซื้อด่างเหลืองกันไม่ไหว ก็จะมาเล่นเป็นตัวด่างขาวกันนะคะ ทำให้ราคาเงินไหลมาด่างขาวเนี่ยเริ่มสูงขึ้นแล้วค่ะ ส่วนตัวต่อไปนะคะ ต้นต่อไปที่ฝนจะมาแนะนำในวันนี้นะคะ ก็คือสองต้นนี้นะคะ โชคเก้าชั้นด่างนั่นเองค่ะ โชคเก้าชั้นด่างนะคะ ตอนนี้ที่ราคาที่ฝนไปดูมาเนาะตามออนไลน์นะคะ ก็จะขายกันอยู่ที่ต้นละประมาณ แปดถึงเก้าร้อย นะคะ ซึ่งราคาก็ยังไม่สูงมากนะ สามารถที่จะ จับต้องได้ค่ะ รีบๆไปหากันมาเลยนะคะ ก่อนที่ราคาจะพุ่งนะคะ ตัวนี้ยังหาได้นะ และตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้ตอนนี้กำลังเป็นกระแสเลยค่ะ ต้นข่าด่างค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นข่าด่างลายหินอ่อนนะคะ ซึ่งฝนชอบลายแบบนี้นะ จริงๆแล้วนะคะ ข่าด่างเนี่ย เขาก็จะมีทั้งเป็นด่างเหลืองนะคะ เป็นด่างเหลืองด่างขาว ข่าด่างลายหินอ่อนเนี่ยต้นหนึ่งเขาก็จะขายกันอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้าร้อย บาทนะคะ ต้นเล็กๆประมาณไซส์นี้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ แต่ถ้าเป็นพวกลายเบอร์กินนะคะ ที่เป็นลายเส้นๆด่างขาวด่างเหลืองเนี่ย อันนั้นนะคะ ก็จะราคาทะลุพันขึ้นไปแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ยังหามาไว้ได้นะคะ ก่อนที่ราคาจะพุ่งขึ้นตามขาเหลืองนะคะ นี่นะคะก็เป็นไม้ด่างนะคะ ที่ฝนนำมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่าราคาหลักร้อยเนี่ยยังหาได้ค่ะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เป็นไม้เอ่อที่เป็นนักสะสมไม้ด่างนะคะ หรือว่าชื่นชอบในไม้ด่างนะคะ ก็รีบจับจองหามาไว้ก่อนได้เลยค่ะ เพราะว่ายังไงเนี่ย เขาก็มีแต่ราคาจะสูงขึ้นนะคะ ไม้ด่างยังเป็นกระแสได้อีกหลายปีเลยละค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝนก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ที่ชื่นชอบไม้ด่างนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ค่ะ ในช่องสวนอุ่นดินสำหรับคลิปต่อไปนะคะ ฝนจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับต้นไม้ชนิดไหนอีกนะคะ ฝากติดตามกันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ